คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดโดยการถ่ายทำในวันนี้มีการนำเครื่องดนตรีของประเทศญี่ปุ่นคือโกโตะมาเข้าฉากด้วยทำให้นักแสดงในเรื่องดูจะสนอกสนใจเครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะคู่พระนาง
ฮะนี่คนป้านู้นคนนี้สองคนเนี่ยกีฬาไหนไม่รู้
ข้างหลังเคลียร์เลยครับข้างหลังเคลียร์หมดเลยครับ
ทำไมตอนพี่ไม่เล่นมึงน่ะเล่นล่ะ
เอาก็พี่ยืนตรงนี้น้องยืนตรงนี้
พี่อยากเล่น
เอ๊ะ ให้ความสนใจกันมากถึงขนาดแย่งกันเล่นเลยทีเดียว เอ๊ะ ญาญ่าคะณเดชน์คะ เดี๋ยวเจ๊บอกให้ผู้จัดซื้อให้คนละเครื่องเลยค่ะให้จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อย่าตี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 กันนะอย่าตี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 กันนะ
คุณผู้ชมคะศึกแย่งชิงโคโตะครั้งนี้ฝ่ายที่ปราชัยก็คือ พี่ชายผู้แสนดีที่ต้องเสียสละให้กับน้อง
ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร
สาวนาบ้านเกลือ จีหอย ฮะ สาวนาบ้านเกลือครับสาวนาบ้านเกลือครับ
เอ๊ะณเดชน์คะ ไอเพลงสาวนาบ้านเกลืออะไรเนี่ยจริงๆมันคือหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือหรือเปล่าคะณเดชน์
จีหอยสาวนาบ้านเกลือครับ
และแต่ละเพลงที่เอ่ยมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูเข้ากับเครื่องดนตรีเลยนะคะนะ
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
คุณผู้ชมคะเมื่อเวลาของน้องสาวในการเล่นโคโตะหมดสิ้นลงก็ถึงคราวของพี่ชายที่จะได้เล่นบ้าง
ไปมาเจ็บไปย่าลงไป ก่อนเจ็บนะเล่นไม่เป็นนะเล่นต่อยต่อย
โดนไล่ตลอด ไม่ต้องเล่นดี เป็นวิธีที่ผิดนะคะ ไม่ใช่กีตาร์นะคะ
และเนื่องจากยาย่านั้นเคยไปร่ำเรียนมาแล้วกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญยาย่าจึงสามารถสอนการเล่นโคโตะที่ถูกต้องให้ณเดชน์ได้
คือจริงๆมันต้องนั่งลงขาแบบนี้ แล้วตอนที่เราถือนะคะ มือมันลงแบบนี้ แล้วมือฝั่งนี้ค่ะ เราวางไว้เพื่อที่แบบว่ามัน แบบนี้
แม่น่าประทับใจในความสามารถของยาย่าซะจริงๆ
เพื่อรักครับโซเลียวเป็นวิธีหนึ่งเราเอาใจช่วยวิทยาไม่มี
มั่นใจมากเลยนะคะว่าหนูใส่ถูกแล้ว
อยากให้คุณ
สวยมากให้อาจารย์ดู ถูกแล้ว
เพราะที่ยังมีคน
No, it's okay. Yeah.
คุณพระไก่แค่ใส่อุปกรณ์ยังใส่ผิด และไอ้ที่สอนไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย แน่ใจหรือเปล่าคะยาย่าว่ามันถูกอ่ะ
แต่ฉันบ่นิ่ม
จากเพลงญี่ปุ่นมาที่เพลงของอาเซียนกันบ้างนะคะ